สวัสดีครับ วันนี้ได้นำพระสององค์นะครับ ที่เป็นพระแท้ต่างยุคต่างสมัยกันนะครับ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วพิมพ์ใหญ่ หลังแบบพิมพ์นิยมองค์นี้ก็อายุการสร้างอยู่ที่ราวๆประมาณ 127 ปีขึ้นนะครับ จะหลังท่านสมเด็จโตนิดนึงนะครับ อายุขององค์พระนะครับ แต่ถ้าเป็นองค์นี้นะครับ พระร่วงยืนอุ้มบาตรนะครับ ของศรีฉัตรชนาลัยนะครับ สุโขทัย อันนี้ก็มีการสร้างอยู่ราวๆ 400 กว่าปีขึ้นนะครับ ถึง 500 ปีนะครับ อันนี้ก็ที่ผมหยิบมาก็อยากจะให้ท่านศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณ์ที่อยู่ในองค์พระสององค์นี้นะครับ ต่างยุคต่างสมัยแต่ลักษณ์ที่ผ่านเวลา100 กว่าปี ที่ทันยุคท่านหลวงพ่อแก้วนะครับ ก็จะเหมือนลักษณ์ในพระองค์นี้นะครับ ก็คือปางอุ้มบาทนี่นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะได้ขยายแล้วก็ให้ท่านได้ดูกันนะครับ ว่าสิ่งที่อยู่ในองค์พระถ้าเราเจอแล้วเนี่ย ลักษณ์ที่อยู่ในองค์พระเนี่ยถ้าเจอเนื้อลักษณ์ลักษณะนี้ก็เป็นพระแท้นะจะอยู่ในพระองค์ไหนก็ช่างนะครับ เป็นพระแท้ทันยุคพระเก่าพระโบราณแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมหยิบให้ดูพุทธศิลป์หลวงพ่อแก้วกันนะครับ เป็นพระที่ยอดนิยม และค่อนข้างจะมีมูลค่าค่อนข้างจะสูงนะครับ ให้ดูพุทธศิลป์นะครับ แบบของหลวงพ่อแก้วก็คือพิมพ์ใหญ่ที่เป็นพิมพ์นิยมบล็อกพิมพ์แรกนะครับ แล้วก็เป็นหลังแบบนะครับ เป็นพิมพ์หลังแบบ หลังแบบนี้ก็ใช้นะฮะพระอีกองค์หนึ่งกดด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นหลังแบบขององค์พระอยู่ด้านหลังนะครับนี่หลักการดูพิจารณาง่ายๆนะครับ <coughs> เราให้ดูเนื้อหาความเก่าขององค์พระเป็นหลัก การศึกษาเรียนรู้พระนะครับเนี่ยอันนี้ผมให้ดูเนื้อหาความเก่านะครับ ให้ดูพุทธศิลป์ความเก่าก่อนนะครับ นี่นะฮะ อันนี้บล็อกนี้พิมพ์นี้นะครับเป็นพิมพ์ ที่เขาว่ากันตอนนี้นะครับ พิมพ์ใหญ่เนี่ยนะครับ ก็อยู่ที่กัน เป็นร้อยล้านแล้วนะฮะ แล้วแต่ความศรัทธาหรือ แต่ละคนนะครับที่จะบูชากันนะครับ แต่เอกลักษณ์ของหลวงพ่อแก้วเนี่ยนะฮะจะเหมือนมีหูซาเบ้า อยู่ด้านบนนี่นะฮะตรงนี้นะครับ เนี่ยด้านบนเนี้ยบนเศียรขององค์พระเนี่ยนะฮะเห็นไหมครับจะมีเหมือน ซาเบ้าครอบ นะครับ นี่ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะฮะ พิมพ์นิยมเลย เอกลักษณ์ก็คือเนี่ยง่ายๆ แขนทั้งสองข้าง ด้านขวามือจะสูงกว่าด้าน ซ้ายมือขององค์พระก็จะต่ำลงมาแล้วก็ลึกนะฮะ เนี่ยลึก นะครับหลวงพ่อแก้วถ้าเป็นบล็อกนิยมเลยนะฮะ พิมพ์ใหญ่เนี่ยต้องลึกคมชัด แล้วท่านดูตรงนี้นะฮะเนี่ย ตรงเท้าด้านล่างเนี่ยก็จะมีสองปุ่มเห็นไหมครับสองปุ่ม เนี่ยนูนๆเลยเนี่ยสองปุ่มเนี่ยเอกลักษณ์นะฮะ เอกลักษณ์ ของเลียนแบบทำไม่เหมือนนะครับ ของเลียนแบบทำไม่เหมือน นะด้านบนเนี่ย เห็นไหมครับขา นะแล้วก็ลงมาเป็นปลายเท้า เห็นไหมครับนี่คือพิมพ์ใหญ่พิมพ์นิยมเลยนะครับ ท่านเจอบล็อกอย่างนี้พิมพ์อย่างนี้เนื้อหาความเก่าได้ แท้ทันยุคแน่นอน พระองค์นี้จะเป็นเนื้อพระนะฮะ คุกลักนะครับ เนื้อผง ของหลวงพ่อแก้วนะคุกลักแล้วก็จุ่มลักอีกทีนะฮะ เพื่อรักษาผิวเนื้อพระองค์นี้สวยงาม นะครับ เนี่ย คุกก็คือเราต้องดูให้เป็นว่าคุกก็คือเอา ผงของ ว่านต่างๆที่ท่านมีนะฮะไปคลุกเคล้าเข้ากับลัก นะครับแล้วก็ปั้นแล้วกดลงแม่พิมพ์ นะครับ แล้วก็พอเสร็จหมาดๆก็ไปจุ่มลักอีกทีหนึ่งนะฮะ เนี่ย เห็นไหมครับพุทธศิลป์เนี่ยให้ท่านดูหู ทั้งสองข้างนะฮะถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์นิยม ให้ท่านสังเกตหูทั้งสองข้างนี้จะคมและชัด ถ้าตื้นๆเบอร์ๆนั่นนะ กดบล็อกแม่พิมพ์นะฮะ เพราะว่าเขาไม่มีบล็อกแม่พิมพ์จริง นะครับกดเลยก็หูก็ไม่ติดนะครับไม่คม นะครับ เนี่ยสังเกตดูได้นะฮะเนี่ย ลึกเลยนะครับ ทุกซอกทุกมุมไม่ว่าจะซอกแขนนะครับ เนี่ยดูด้านนี้ยิ่งคมชัดเลยนะครับ ที่เรากล้าพูดได้ที่บอกพระองค์นี้ทันยุคหลวงพ่อแก้วเนี่ย เราดูแค่ลักนะฮะลักจุดเดียวนะครับ ก็เป็นพระแท้ได้แล้วนะครับ อันนี้ด้านล่างนะครับ นี่อันนี้ด้านล่างใต้ฐานนะครับลักก็หลุดล่อนมั่งนะครับนี่ เนี่ยท่านดูลักนะสีของลักนี่จะออกเป็นสีเปลือกมังคุดที่ผมบอกนะหรือสีน้ำตาลเนี่ยเขาเรียกน้ำตาลองค์แดงนี่แหละครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะได้ติดกล้องให้ท่านดูกันนะครับงดงามครับพระแท้มันดูยังไงมันก็ซึ้งและคมบล็อกลึกคมเนี่ยอันนี้ผมให้ดูพุทธศิลป์ก่อนนะฮะความงดงามนะครับเดี๋ยวนะครับ กล้องมันไม่โฟกัสนะครับเนี่ยถ้าส่องอย่างนี้ท่านจะเห็นหูด้านบนหูซาเบานะครับ มันจะเป็นคลื่นเพราะลักยังแน่นอยู่นะครับอันนี้ผมมาถ่ายให้ท่านดูพุทธศิลป์นะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ หลังแบบพิมพ์นิยม A นะครับเดี๋ยวมาดูพุทธศิลป์องค์นี้นะฮะพระ400 กว่าปีนะครับ นี่ปางอุ้มบาทนะครับ ปางอุ้มบาทกุศรีชนาลัยนะครับเดี๋ยวผมจะติดกล้องให้ท่านดูนะครับ อันนี้ทำมาจากเนื้อดินนะฮะผสมว่าน เนี่ยจุดที่ผมจะให้ดูนะครับก็คือลักตรงนี้เดี๋ยวผมจะได้ขยายให้ท่านดู ที่ติดพระ 400-500 ปี นะครับ ลักเนี่ยมีมานานแล้วนะครับ เนี่ย ลักที่ลักนำเข้ามานะครับมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ยองค์นี้ลงลักนะครับ แต่หลุดล่อนไปแล้วเหลืออยู่นิดเดียวผมก็เลยอยากเอามาให้ดู เพราะผมเก็บไว้ศึกษาเรียนรู้ ที่เป็นลักที่ลงหนานะฮะ ถ้าลงลักสมเด็จก็จะบางๆนิดนึงนะครับ นี่ เดี๋ยวผมขยายให้ดูนะครับขออนุญาตติดกล้องนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อหาความเก่า เห็นไหมครับเนี่ยก็คือรอยแยกของเนื้อพระเห็นไหมครับเนี่ยหลุมบ่อ มันต้อง พระที่มีอายุจริงๆนะครับถึงจะเกิดรอยแยกอย่างนี้นะครับ ในเนื้อพระ นะครับ สิ่งเหล่านี้คือบ่งบอกอายุความเก่า นะครับขององค์พระนะครับ ท่านดูเนื้อลักฮะเป็นชั้น เป็นชั้นเลยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวดูเนื้อขององค์พระฮะ เนี่ยพระเก่าพระโบราณเนี่ยนะครับ ให้ท่านสังเกตดูเนื้อ นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ รอยแยกนี่ก็จะเหมือนมี เขาเรียกว่า คราบของ เนื้อว่านนะครับ เนี่ยซึมออกมาตามผิวนะครับ เห็นไหมครับท่านดูชั้นของเนื้อลักครับเนี่ย แล้วก็เหี่ยว เห็นไหมครับเหี่ยวย่นเลย ลักเก่าลักโบราณเนี่ยมันไม่เหมือนลักใหม่นะครับ เนี่ยผิวจะเหี่ยวย่นเลย นะครับท่านเจอ ลักษณะนี้แท้แน่นอน เดี๋ยวผมให้ดู เนื้อลักที่อยู่ใน องค์พระ ของ นี่นะครับ ปางอุ้มบาทนะครับศรีฉัตรชนาลัย อันนี้ 400 ถึง 500 ปีนะครับนี่คือเนื้อลักก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนะฮะหยิบให้ดูชัดๆเห็นไหมครับ เดี๋ยวเอียงให้ดูชัดๆ เห็นไหมครับนี่คือเนื้อลัก ก็จะเหมือนอยู่ ในพระหลวงพ่อแก้วนะครับเนี่ย หยิบให้ดูชัดๆนะฮะหยิบให้ดูชัดๆ เห็นไหมครับเนื้อลัก มันก็เหมือนกันนะฮะนี่คือ หลักการดูลักแท้ เนี่ย นี่คือเขาลงหนานะฮะเนี่ยจุ่มไว้หนาเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นชั้นหนา ถ้าบางๆมันก็จะอยู่บนผิวธรรมดา นะฮะ เนี่ย ให้ดูชัดนิดนึงผมพยายามให้ท่านได้ศึกษาเรียนรู้นะ นี่นะฮะ เนี่ย นี่นะครับ นี่คือลัก ที่อยู่ในพระ400 กว่าปี มีมานานนะฮะตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับลัก พยายามให้ท่านดูแบบชัดๆกันนะครับ นี่ แล้วท่านมาดูในหลวงพ่อแก้ว นะครับมาดูในหลวงพ่อแก้วนะครับ เห็นไหมครับ เหมือนกันนะครับเป็นชั้นผลึกเหมือนกัน องค์นี้120 กว่าปี127 ปีขึ้นนะครับ ถึง150 ปี เนี่ยให้ท่านดูเนื้อลัก เหมือนกันใน พระเก่าพระโบราณเนี่ยให้ท่านดูเนื้อลักเนี่ยเป็นหลักเลย นะครับ เนี่ย และเนี่ยคือเนื้อคุกลักเนี่ยจะเป็นลักษณะนี้นะฮะ เนี่ยคุก เนี่ยคุก นะครับ ถ้าเป็นสีอื่นก็คือ ไม่ได้คุกลักแต่เอาไปจุ่มลักหรือทาลักนะครับ ผิวด้านในก็จะต่างกันกับผิว คุกลักนะครับผิวเนื้อจะต่างกัน นะต้องเข้าใจหลักการสร้างนะครับ ถ้าปั้นเนื้อว่านแล้วก็จุ่มลักเลยผิวด้านในเวลาลักกระเทาะ ก็จะออกอีกสีหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่า คุกเขาเนี่ยคุกลักเนี่ย สีของเนื้อพระก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะครับ พระหลวงพ่อแก้วมีหลายวรรณะเหมือนพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อย่าไปดูเนื้อเดียว ลักษณะเดียวนะครับ ท่านก็พลาดโอกาสที่จะได้พระแท้ นะครับที่ เก่าโบราณจริงนะครับ เนี่ยท่านดูเนื้อลักครับ เนื้อลักเนี่ยเวลาหลุดล่อนออกจากผิวไม่ทำให้เนื้อพระเสียนะครับเนี่ย มันก็จะค่อยหลุดออกจากเนื้อพระไปนะครับเนี่ย อันนี้ด้านล่างนะครับตรงใต้ฐาน เนี่ยก็จะเห็นน้ำว่านต่างๆไขต่างๆใช่ไหมครับ เนี่ย ไขที่อยู่ในเนื้อพระนะครับเนี่ยจะออกขาวๆเนี่ย พระร้อยกว่าปีนะครับมันต้องมีเนื้อหาความเก่าเห็นไหมครับ รอยยุบรอยแยกตัวของผิวเนื้อพระ เห็นไหมครับ นี่ ก้อนนี้จะเหมือนในพระที่ผมให้ดูนะครับปางอุ้มบาท เนี่ยนี่คือรักแท้รักเก่ารักโบราณ นะครับ เวลามันติดเนื้อพระมันลักษณะเดียวกันนะครับ อยากให้ท่านดูเนื้อเนี่ยเนื้อความเก่าเนี่ย ผิวเนื้อความเก่าของผิวพระเนี่ยนะครับเนี่ย เราไม่ต้องให้ใครบอกเรานะท่านเจอพระอย่างนี้ ท่านก็ศึกษาเรียนรู้ได้เลยว่าแท้แน่นอน นะครับ ให้ดูด้านหลังนิดนึงนะครับ อันนี้ด้านหลัง เนี่ย อันนี้ผิวเนื้อนะฮะผิวเนื้อขององค์พระ นะครับ องค์นี้เป็นเนื้อคุกลักนะฮะ สีก็จะต่างจาก เนื้อว่านแล้วก็จุ่มลักหรือทาลักนะครับผิวเนื้อพระก็จะต่างกันนะครับ ต้องเข้าใจว่าคุกเนี่ยสีมันก็จะเป็นออกลักษณะ แบบนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่สุขนะครับ ที่เป็นเนื้อผงคุกลักหลวงปู่บุญ ถ้าเป็นเนื้อผงคุกลักก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะดูให้เป็น นะครับ เนี่ย นี่คือเนื้อคุกนะเราต้องดูให้เป็นนะคุกกับ ไม่ได้คุกลักนะครับผิวก็จะต่างกัน นะครับ ท่านลองดูเนื้อลักนะฮะเนี่ยจะออกที่ผมบอกว่าสีเปลือกมังคุดอ่ะ ถ้าท่านเคยทานมังคุดนะเนี่ย มันก็จะออกเป็นสีเปลือกมังคุดที่ผมบอกแหละครับ เห็นไหมครับออกสีเปลือกมังคุดหรือแดงละเลื่อนี่นะครับเนี่ย นี่นะฮะ นี่ด้านหน้า นะครับ พระแท้เราดูไม่เบื่อครับยิ่งดูยิ่งซึ้ง นะครับยิ่งดูยิ่งทำให้เรามีอะไรให้ดูเยอะแยะ ถ้าเป็นพระใหม่ยุคนี้ ไม่มีอะไรให้เราได้ดูเลยฮะไม่ได้ศึกษาเรียนรู้เลย เนี่ยเขาถึงสะสมพระเก่าพระโบราณกัน เพราะมีเนื้อหา มวลสารต่างๆให้เราได้เรียนรู้ได้ศึกษามากมาย ในองค์พระ แล้วผงพุทธคุณมากมายที่อยู่ในองค์พระนะครับ เดี๋ยวให้ดูลักษณ์ ในองค์พระ ปางอุ้มบาตรอีกทีนะนี่นะฮะ เนี่ย จับไม่ถนัดนะฮะองค์เล็กนะครับ เนี่ย เหมือนกันนะครับ ในหลวงพ่อแก้วนะครับเหมือนกัน ศึกษาไม่ยากนะครับเราเรียนรู้จริงๆจังๆนะครับศึกษาจริงๆ เนี่ย สวยงามครับ แล้วพระองค์นี้เนี่ยมันมีอะไรให้เราไว้ศึกษาก็คือ เห็นไหมครับรากเขาเรียก ลาดิน เนี่ยถ้าเป็นพระแท้นะ เนี่ยลาที่อยู่ในดินมันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ย พระ 400-500 ปีเห็นไหมครับลาดิน พระองค์นี้ทำมาจากเนื้อดินนะครับ ดินทางสุโขทัย นะครับ นี่เห็นไหมครับลัก ไม่หลุดฮะ เกาะติดแน่นเลยฮะ เพราะส่วนอื่นได้หลุดล่อนออกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูความงดงามพระเก่าพระโบราณเห็นไหมครับ เนี่ย มันมีความเก่าอยู่ในผิวพระเห็นไหมครับเนี่ย ก็คล้ายๆกับหลวงพ่อแก้วฮะถ้าพระมันมีความเก่ามันจะเกิด ผิวลักษณะนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับพระองค์นี้สร้างได้สวยงามมากครับมีลูกตามีคิ้ว มีปาก ชัดเจนมากครับสร้างมา 400-500 ปีพุทธศิลป์นี่งดงาม ด้านข้างก็จะเป็นเห็นไหมครับเนี่ย เส้นบังคับเห็นไหมครับเขาจะมีเส้นบังคับนะเนี่ย ผิวเหมือนกับ พระหลวงพ่อแก้วเลยฮะพระปิดตา ผิวคล้ายๆกันนะครับเนี่ย เพียงแต่องค์นี้เขาไม่ได้จุ่มนะฮะไม่ได้จุ่มลักนะครับ แต่สิ่งเหล่านี้ก็คือลาลักที่อยู่ในเนื้อพระ นะครับ เนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยความเก่า แล้วเรามาดูเนื้อพระหลวงพ่อแก้ว เห็นไหมครับ มันก็มีความเก่าเหมือนกันเนี่ย ผิวหน้าดูใบหน้าเห็นไหมครับตรงมือเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้127 ปีถึง150 ปี เห็นไหมครับ ดูลักฮะลักที่ผมบอกว่าเป็นสีโป่งมงคุดเห็นไหมครับเนี่ย ฝีมือมนุษย์จะทำยังไงครับอย่างนี้ ทำไม่ได้นะครับทำเนื้อหาความเก่า มันทำไม่ได้มันเกิดจากการเวลานะครับสิ่งเหล่านี้ มันถึงจะเกิดขึ้น ลักเนี่ย50 ปีก็ยังไม่เป็นลักษณะนี้เลยนะฮะ ถึงจะไปอบไปทำอะไรก็ไม่เหมือนนะฮะ เนื้อมันไม่แห้ง แล้ว สีของลักเนี่ยมันจะเกิดจากธรรมชาติ โอเคนะครับ สิ่งที่ผมทำทุกวัน อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านศึกษาเรียนรู้พระกันอยู่ ไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัลย์พิมพ์ใหญ่หลังแบบ ก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับ ได้พระปิดตาหลวงพ่อแก้ว คนละองค์สององค์เอาไว้กราบไหว้บูชา คุ้มครอง ป้องกันภัยต่างๆ นะครับ สำหรับตัวเองและครอบครัว ขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดี อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยเงินทองกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ